ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรา ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนโดยใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เครื่องแกงเผ็ดนะครับ ถ้าได้พริกแกงป่าโซนแถบกาญจนบุรีเนี่ย แกงป่าของเรานี่จะ อร่อยเด็ดมากเลยนะครับ เนื้อหมูครับ หลังจากพริกแกงเราเริ่มหอม วันนี้จะแกงใส่ลูกชิ้นกับใส่เนื้อหมูนะครับ ตามด้วยกระชายเลยครับผมต้องการให้ กระชาย ส่งกลิ่นหอม วิธีผัดแบบนี้จะทำให้แกงป่าของเรา มีรสชาติที่ เข้มข้นกลมกล่อมนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่าเลยครับ หลังจากที่ เนื้อหมูเราเปลี่ยนสีแล้ว นี่จะแกงประมาณถ้วยนึงนะครับ โอ้โหหอมมากเลยครับ เดี๋ยวเรารอให้น้ำแกงเดือดก่อนนะครับ น้ำแกงเดือดแล้วครับผมจะตามด้วยข้าวโพดอ่อน เพราะว่าข้าวโพดอ่อนเนี่ยเขาจะสุกช้าเนาะ เดี๋ยวรอให้ข้าวโพดอ่อนนิ่มสักหน่อยก่อนนะครับ มะเขือเปราะมะเขือพวงแล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยลูกชิ้นเลยครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำปลา ผมจะตัดน้ำตาลทรายไปนิดเดียวนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ชิมรสชาติก่อนนะครับ รสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับให้ตามด้วยพริกหยวก พริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกไทยอ่อนครับ ปิดท้ายด้วยใบกะเพราครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟละแกงป่าฝีมือครัวเที่ยวตามใจ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูแกงป่าลูกชิ้นฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับไข่เจียวร้อนๆเนี่ยรับรองอร่อยเด็ดจะบอกใครทีเดียวเชียวนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ